ตัวมาแล้วครับผม สิบล้อ ยู ดี นะครับ ล้อNISSAN UD ครับผม นี่ตรงนี้ลำบากมากครับ นี่ครับ โอ้ ขาหน้าขูดดินมาแล้วครับผม ไหวไม่ไหวครับ แรงมากครับผม ทีเด็ด นี่ครับที่ลำบากครับ หมด เอา งานงอกแล้วครับผม จมครับ เห็นกล้องไม่ได้ครับผมเรียบร้อยครับ เอาลูกพี่เอาเหยียบเหยียบ อ๋อยกแล้วครับผม แบ่งดินครับ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบตันนั่นแหละครับผมดินครับผม ใส่ใส่เยอะมากครับ เอา กระชากลูกพี่กระชาก โอ้โหครับดีดตัวครับแรงมากครับ โอ้โห ทีเด็ด ถอยอัดครับผู้แห้งหรือว่าอยู่ดีไหม ใจมันยาวนะครับผม สุดมากครับ งานงอกแล้วลูกพี่